พึ่งอย่าพึ่งข้างตรงนี้นะตอนกล้านหายใจก้านหายใจปิดจมูกปิดจมูกน้ำหนึ่งสองสามก้านหายใจจะข้างบนลงไปแล้วก็กลางเหรออะไรอีกไหมไม่เสร็แล้วเสร็จต้นมาต้นมาไม่กลัวจับมือพี่ มือพี่ม้ยผุนผุนผไปที่ต่ำๆมันก็ได้ใกล้ๆไปอ,อถา,อาออถางยาเอาถังยาโดดตรงนี้มัน็ถงยาอถ้ามือลงหูสไล์อะมันบาดเนี่ยลเอาไน้ด้ออา้้ละอะอย่นี้เหรอใช่ คุณไม่ได้ว่าเดียร์ขูดมุ่มขูดไม่ที่ยากมีปลาปลาลังลอยมาแล้วเนาะปลากำลังลอยมาแล้วมาต้นไม่ที่เอาใจช่วยเต็มที่เลยนะเนี่ยฮะเอาใจช่วยเต็มที่เลยเนี่ยไปกระโดดตรงนั้นไหม แเนนะอยายาไปอะยืนนั่นหรือเปล่ายืนนั่นหรือเปล่าตรงนี้น่ะอะยืนยืนหน่ดิโอ้โหโอ้โอ้แล้วโอ้แเรียเรียเอาคิดตรงเนี้ยมันไม่เจ็บเออเดี๋ยวจะพาต้นกระโดดตรงนั้นแต่เจ็บที่ฝายตอนเนี้ยมันมีหินตรงนี้มันไม่เจ็บตรงนี้เขาโดนแล้วมันก็ตรงเนี้ยไม่มีมันมีโคนโคอมันนิ่มแฉ่เนี่ยนอนที่มันท่าไปลงยี่คือมันดูสวย มึงอ๋อเป็นเจ้าของช่องมึงต้องมาโดด <laughs>